วัสดีนะครับผู้บริหารเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็พนักงานกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับเจ้าหน้าที่โครงการแซบแล้วก็ บริษัทที่เข้าร่วมโครงการครั้งนี้นะครับผม นายชานนท์ชวนพิทักษ์นะครับเป็นตัวแทนของบริษัท อัลไลแอนซ์ ลอนดรี้ประเทศไทยนะครับหรือชื่อย่อชื่อย่อว่า เอ แอล ที นะครับวันนี้จะมานำเสนอนะครับการประกวดคัดเลือกรางวัลวิสาหกิจต้นแบบนะครับโครงการแซบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ โอเคครับก่อนก่อนอื่นก็ขออนุญาตแนะนำองค์กรนิดนึงนะครับบริษัท อัลไลแอนซ์ ลอนดรี้ประเทศไทยจำกัดนะครับ อ่าเป็น บริหารงานโดยคุณเบนดอกนะครับก่อตั้งนะครับแล้วก็ดำเนินการผลิตเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตั้งอยู่ที่นิคม ดับเบิลยู เอช เอ สอง จังหวัดชลบุรีนะครับแล้วก็ประเภทธุรกิจก็ผลิตเครื่องซักผ้าแล้วก็เครื่องอบผ้าอุตสาหกรรมนะครับภายใต้แบรนด์เราเราก็จะมี Speed Queen นะครับมี Deep Ipso นะครับ พี แม็ก แล้วก็ ยูนิมัสนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของตัวอย่างของลูกค้าเรานะครับจะเป็น laundry bar นะครับเป็นแฟรนไชส์นะครับ แฟรนไชส์ก็หลังๆก็เราก็จะเห็นธุรกิจของ laundry ซักอบเยอะขึ้นนะครับ โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของค่านิยมแล้วก็นโยบายสร้างสรรค์นะครับอันนี้ก็ลงนามโดยคุณเบนดอกนะครับเป็น เอ็ม ดี ของเรานะครับโอเคถัดมาก็จะเป็นการคำสั่งนะครับประกาศแต่งตั้งคณะการทำงานนะครับ โอเคครับแล้วก็เราก็มีการ อบรมให้ความรู้ในส่วนของ Happy Workplace แล้วก็ Productive นะครับ ในส่วนของ Happy Meter นะครับก็ เราต้องบอกว่า before and after นะครับหลังจากที่เราทำกิจกรรมนะครับก็โดยรวมนะครับก็มีแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ โอเคครับถัดมาก็จะขอ แนะนำเกี่ยวกับ กิจกรรมนะครับของบริษัทจริงๆเรามีกิจกรรมค่อนข้างเยอะนะครับแต่ผมอาจจะ ยกกิจกรรมที่น่าสนใจมานำเสนอในครั้งนี้นะครับก็อันแรกก็จะเป็นในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับ เอ แอล ที Happily เอ ไอ นะครับวัตถุประสงค์ก็ เป็นเป็นแอปพลิเคชันนะครับที่ที่สร้างขึ้นเพื่อให้พนักงานนะครับได้ตอบคำถามในแต่ละวันทำงานนะครับแล้วก็ได้ได้แสดงความคิดเห็นในแอปพลิเคชันนี้นะครับโอเคถัดมาก็จะบอกว่าแอปพลิเคชันนี้นะครับใช้งานยังไงนะครับ ก็ในแต่ละวันนะครับเราจะมีคำถามนะครับในแอปพลิเคชันว่าวันนี้คุณเป็นยังไงบ้างหรือว่าให้แสดงความคิดเห็นซึ่งการตอบคำถามแต่ละคำถามนะครับก็จะได้เหรียญตรงนี้ในส่วนของ ตัวพนักงานนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็ของพนักงานเนี่ยก็จะมีเหรียญ เหรียญเพื่อให้เวลามีคนมาช่วยเรานะครับช่วยเราทำงานเราก็สามารถให้เหรียญนี้กับเพื่อนได้ซึ่งเหรียญตรงนี้ครับก็จะไปเพิ่มในส่วนของเพื่อนนะครับแล้วถ้าเราสะสมเหรียญได้ตามจำนวนที่ ที่ครบนะครับก็ตัวอย่างสองร้อยห้าสิบนะครับก็จะไปแลกบัตรท็อปได้นะครับก็คือซื้อของได้สี่ร้อยนะครับจริงๆมีค่อนข้างหลากหลายนะครับมี ในส่วนของ Big C Lotus เค เอฟ ซี นะครับก็ก็จะมีค่อนข้างเยอะมี Starbucks ก็มีนะครับ ครับก็ในส่วนของ feeling นะครับก็พนักงานครับรู้สึกมีความสุขที่ได้ใช้แอปพลิเคชันนะครับแล้วก็ได้นำคะแนนนะครับไปแลกอย่างอย่างอย่างที่บอกไปนะครับคือมีหลายๆอย่างมีพิซซ่า เค เอฟ ซี มีบัตรเติมน้ำมันก็มีนะครับ โอเคครับ feeling ก็พนักงานนะครับอันนี้ให้เข้าร่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็ future ก็มีการอนุมัติให้ใช้ต่อไปในทุกๆปีนะครับ โอเคครับถัดมาก็ในส่วนของกิจกรรม ซี เอส อาร์ Project นะครับวัตถุประสงค์ก็เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อให้ บริษัทและพนักงานนะครับได้มีส่วนร่วมให้ความช่วยเหลือสังคมนะครับแล้วก็ดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับที่ชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงกับองค์กรนะครับในรูปก็จะมี ที่เราไปนะครับมี ที่สวนเอเดนนะครับมีโรงเรียนบ้านโสมไปบริจาคสิ่งของเลี้ยงคนตาบอดแล้วก็บริจาคเลือดนะครับ โอเคอันนี้ก็ อันนี้จะขอยกตัวอย่างมาสักกิจกรรมนึงนะครับอันนี้ก็จะเป็นสวนเอเดนนะครับเป็นสวนฟื้นฟูผู้ป่วยนะครับ เอช ไอ วี นะครับก็เราไปบริจาคในส่วนของตัวที่เป็นเขาเรียกว่า Stack Combo นะครับด้านล่างก็จะเป็นเครื่องซักผ้าด้านบนเป็นเครื่องอบผ้านะครับ ก็กิจกรรมนี้ผมมีโอกาสได้ไปด้วยนะครับก็มีโอกาสได้คุยกับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลนะครับก็บอกว่า ก่อนหน้านี้ทางทางศูนย์นะครับผู้ป่วยก็จะใช้เครื่องซักผ้าธรรมดาปกตินะครับก็จะปั่นนะครับไปล้างเองนะครับล้างน้ำเปล่านะครับแล้วก็เอาไป เอาไปปั่นตากนะครับซึ่งเวลาเอาไปตากนะครับวันไหนฝนตกวันไหนไม่มีแดดนะครับก็อาจจะไม่แห้งนะครับแล้วก็ทางผู้ป่วยเองเนี่ยไม่มีภูมิคุ้มกันใช่ไหมครับก็อาจจะติดเชื้อหรือว่าติดโรคเพิ่มได้ซึ่งไอ้ตัวนี้ของเราที่ไปบริจาคนะครับเอาผ้าผู้ป่วยเอาผ้าเข้าไปนะครับในเครื่องซักผ้านะครับออกมาก็ปั่นตากนะครับเอาขึ้นด้านบนได้เลยคือเป็นเครื่องอบผ้านะครับก็สามารถใส่ได้เลยเพราะว่าแห้งเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีประโยชน์ต่อต่อผู้ป่วยค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคครับถัดมานะครับ feeling ก็พนักงานนะครับรู้สึกมีความสุขนะครับแล้วก็สนุกที่ได้ร่วมกิจกรรมที่ทำเพื่อชุมชนนะครับ finding ก็ตัวแทนพนักงานของแต่ละแผนกที่ไปทำกิจกรรมแต่ละครั้งนะครับก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ คนนะครับแล้วก็ future ก็เราก็มีการจัดกิจกรรม ซี เอส อาร์ ในทุกๆปีนะครับ โอเคครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ อี เอล ที Sport Club แล้วก็สันทนาการนะครับก็วัตถุประสงค์ก็เพื่อส่งเสริมให้พนักงานนะครับมีการออกกำลังกายนะครับสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในองค์กรนะครับพร้อมทั้งให้พนักงานนะครับได้พักผ่อนในเวลาเบรกนะครับเช่นเล่นดนตรีนะครับแล้วก็ดื่มเครื่องดื่มที่ตัวเองชอบนะครับใน coffee shop นะครับ โอเคก็ไอ้ตัวนี้เราก็จะมีห้องห้องออกกำลังกายนะครับมีร้านกาแฟนะครับแล้วก็มีห้องซ้อมดนตรีในโรงงานนะครับ โอเครูปนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการแข่งขันปิงปองนะครับที่เราเพิ่งจัดขึ้นนะครับ แล้วก็อันนี้เราเราจะเรียกว่าโปรเจกต์คาเฟ่สตาร์บัคนะครับก็มีร้านกาแฟครับในโรงงานให้พนักงานได้ไปกินกาแฟนะครับ แล้วก็อันนี้คือห้องซ้อมดนตรีนะครับก็จะให้พนักงานที่มีความสามารถทางด้านดนตรีนะครับได้ไปซ้อมแล้วก็รูปอีกอีกรูปอีกรูปหนึ่งจะเป็นอ่าโทษทีครับเป็นกิจ กิจกรรม Family ที่ Family Picnic นะครับเพิ่งจัดขึ้นเมื่อเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ก็เอาวงดนตรีของเราเนี่ยนะครับไปเล่นครับ โอเคครับ Feeling